นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณัง
พี่พี่โอปิดอันนี้ให้หน่อยค่ะประตูนี้
แอนแอนอยู่ตรงอยู่ข้างพี่บอยนี่ ไปได้
ไปได้ไอ้ไอ้ไอ้ ปิดตรงไหนเดี๋ยวเดี๋ยวปิดแล้ว
ไม่ไม่ติดก็ได้ไม่ติดก็ได้เดี๋ยว
ปิดแอร์นอนเปิดกระจกลง กำลังอาจารย์กำลังเจิมนะครับ กาแฟ น่าจะเสร็จ
เตรียมแล้วเนาะ มาช่วงถวายสังฆทาน โกโก้เหรอ โกโก้หนึ่งกาแฟหนึ่ง
พี่พี่วิทย์ พี่วิทย์
แต่ว่ากาแฟน่าจะเตรียมแล้ว
พี่วิทย์สั่งกาแฟให้อาจารย์โกโก้หนึ่งกาแฟ อาร์ตไปสั่ง เออพี่อาร์ตเอาเรียกพี่แต่พี่วิทย์เอาพี่วิทย์
โกโก้หนึ่งแล้วก็
กาแฟ
อันนี้นี่นั่งโกโก้
หวาน
โกโก้หวานหนึ่ง นี่กาแฟดำ
กาแฟดำ
ดำจริง
ศูนย์เปอร์เซ็นต์นะ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์คือไม่ใส่กาแฟเลย
ไม่ใส่น้ำตาล
อ๋อ อาร์ต กำลังเจิมนะครับทุกคน อันนี้เป็นเวทีคอนเสิร์ตคืนนี้นะครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้ วันเกิด ได้ดูคนแรกเลยนะครับนี่สถานที่จัดงานวันเกิด พี่แอนอรดีนะครับอุ้ย พี่อาร์ตครับ ทำไมพี่อาร์ตน่ารักจัง โอ้ไม่หรอก แต่ก่อนหน้าตาไม่ดีเดี๋ยวนี้หล่อขึ้นเยอะ มีทางสักสองพันไหม ชมขนาดนี้ยังไม่ให้อีกเหรอ
อาคารมันจะมียันหลวงพ่อตรงประตู
พี่อาร์ตนะครับ สามร้อยเออได้มันเป็นเก้าอี้นะ อืม
กลางลม
โอ้เรียนตรงนี้ล่ะ อาจารย์ได้นั่นแล้วเนาะสัญญาบัตร ได้สัญญาบัตร
ยังคือ
ยังไม่ใช่หรอ อ๋อวัดมันเพิ่งแต่งตั้งมา
ห้าปี
ห้าปี
ถ้าถ้าจะต้องห้าปี
แป๊บเดียวแหละยังไงก็ได้อยู่แล้ว นะครับเปิดมา มาลองด้วยครับร้านกาแฟแอนด์รีสอร์ทอาหารของ พี่บอยศิริชัยและพี่แอนอรดีครับวันนี้เป็นเปิดร้านวันแรกนะครับ นี่เป็นโซนคาเฟ่นะครับ
เอางั้นเอานี้เข้าไปเสิร์ฟก่อนอัน เนื้อหมู
มาขอขอสังฆทานเด้อ
ต้องนั้นเหรียญที่
กล่าวคำถวายพร้อมกัน ตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิ
อิมานิ
มะยังภันเต
มะยังภันเต
มะตะกะภัตตานิ
มะตะกะภัตตานิ
สัปปะ
ตติสุนังคาตังสุมังคลังสุปา ตังสุหุทิตังสุปโน เจิมหน้าผาก อันนี้แอนอรดีครับหลวงพ่อ ครับนักร้อง
หลวงพ่อ
ผู้บุญของพี่บอยครับ
หลวงพ่อบ่ได้เบิ่งทีวี
หลวงพ่อเลยมึง
หลวงพ่อบ่เบิ่งทีวีครับ บ่มีโซเชียล
ใส่โทรศัพท์กับเปลี่ยน นี่คือโยมแม่ครับ